ครับ วันนี้เรามาดูครับใกล้ๆครับ เมื่อวานนี่แสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ วันนี้มาดูครับ กว่าจะได้ปาล์มสักทลายหนึ่งเนี่ย ต้องใช้ความพยายามขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมจะโค้ดให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูครับเนี่ยดูมีดดิครับเนี่ย นะปานมีดยมทูตครับเนี่ย นะมีดยมทูตครับเนี่ย ในของฝรั่งเนี่ยไปดูเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ อ่าเวลาดึงมันเหมือนกับไม่เข้านะ แต่คนดึงเนี่ยแทบล้ม <laughs> เออ นะครับ ถ้ามันหล่นโดนหน้าแข้งนี่เรียบร้อยแล้วครับนะ ต้องเอาก้านมันออกนะครับ ต้องเอาก้ามก้านลากลอกก้ามซะก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องพอไปดูแล้วเห็นผลมันออกสีเหลืองนะครับ ก็จะเอาก้านมันออกนะพอเอาก้านออกเสร็จ
โอ้ยเหยียบโทรศัพท์ซะเนาะ
ก้านออกเสร็จนะครับ ก้านออกเสร็จก็จะพยายามหาหาช่องนะครับทีนี้ หาช่องเพื่อที่จะแคะนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆนะครับ ถ้าเข้าไม่ถูกลายมันก็ตัดไม่ได้ อันนี้เอาก้านมันออกแล้วครับ เริ่มเห็นแล้วครับ เห็นทลายแล้วครับทีนี้ ทีนี้ก็จะเอาทลายลงนะครับเนี่ย โอ้ นะครับ ไม่ใช่ของง่ายๆนะครับเนี่ยกิโลละสี่บาทครับเดี๋ยวนี้ ในตลาดบ้านเรา แต่ราคาที่ประกาศมามันหกบาทนะครับ แต่พ่อค้าเขาไม่ให้หรอกครับ นี่แหละครับ คือชีวิตคนเกษตรกรไทยครับ โอ้โห อ้าวไม่ได้ตัดเลยเลยดึงเลยบ่นี่ โอ้นะครับนี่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 ครับเนี่ย โอ้ทลายนี้น่าจะเกินสิบกิโลนะครับเนี่ย
หากิโล
เออเกือบยี่สิบโลนู่นนะครับเนี่ย เอาเลยครับ เอาเลยครับนะดูคนดึงครับอ้าวเอาตัดเลยครับนะ โอ้โหครับนี่นะครับโอ้หล่นนะครับถ้าไม่ระวังก็โดนแล้วครับ
รถใจหัวหัวเป็นล่มเดียว
นะ โอ้โห
คนอายุแปดสิบปี
คนคนที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยครับเจ้าของสวนเนี่ยอายุแปดสิบแล้วครับเนี่ย อ่า
ดูที่นี่
โอ้ดูครับเนี่ยสมบูรณ์มากอันนี้น่าจะยี่สิบโลนะเนี่ย
สามสิบ
สามสิบว่ะ สามสิบเนาะโอ้มันเต็มในสมบูรณ์ขนาดเลยนี่ สมบูรณ์มาก มีทลายเดียว
มีทลายเดียว
โอเคครับ อ่าก็ดูนะครับอันนี้ หาค่ารถกลับบ้านนะครับ ก็ใหญ่เดชคนหลายบ้านครับ คนเคยหล่อครับ
เอายาสมุนไพรดิ
อ่าเดี๋ยวเมื่อก่อนก็เคยหล่อครับเดี๋ยวนี้สู้ผมไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ <laughs>
เที่ยวนั่นนั่น
เนี่ยดูครับเนี่ยสวนปาล์มครับ เนี่ย อ่าดูนะครับ วางแผนไว้ว่าต่อไปน่าจะเป็นเอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแหละครับ อ่ารอให้เขาทำ อ่าทำเขื่อนอะไรเรียบร้อยก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรนะครับเพราะว่าเนี่ยห่างจากที่เขาจะป้านเขื่อน นะประมาณสิบกิโลนี่นะครับ แล้วสวนตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางหมู่บ้านนะครับนะตรงกลางใจกลางของหมู่บ้านครับศูนย์กลางของหมู่บ้านสี่หมู่บ้านครับอยู่เนี้ย นะมีหมู่แปดหมู่สาม นะหมู่สิบห้าหมู่สองครับ เนี่ยอยู่แถวเนี้ยแหละครับ ของตำบลนาขามครับ นะท่านใดที่ สนใจก็ ไม่ขายแพงนะครับติดต่อโดยตรงได้เลยครับ นะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงร้อยล้านแน่นอน <laughs> เจ้าของก็ชราแล้วครับ ลูกก็ไม่มีครับลูกไปหมดแล้วครับลูกไม่อยู่ได้แล้วครับ ลูกก็แยกย้ายกันไป ยังดีนะที่มีน้ามาช่วยทำ ถ้าไม่มีน้ามาช่วยเนี่ยสงสัย สวนปาล์มก็จะเป็นสวนล้างแหละครับนี่แหละครับคนดูแลครับเนี่ย <laughs> คนดูแล เจ้าของสมุนไพรครับถ้าใครมีอาการ ไม่สบายครับนะติดต่อได้เลย นะมีทั้งสมุนไพร นะเป็นศิษย์ของหลวงปู่นะครับแต่หลายท่านนะมีเจ้าของเป็นเจ้าของตำราด้วยนะครับ
ต่อกระดูกได้
นะแล้วก็ใครที่กระดูกหักนะครับไม่อยากที่จะผ่าหรือไม่อยากทรมานสามารถต่อได้ครับ อันนี้เรื่องจริงนะพิสูจน์ได้ครับพิสูจน์ได้นะครับ แข้งขาหักนะครับดูได้เลย นะความเชี่ยวชาญ นะแต่ตัวนี้ทลายมันน้อยครับตัวนี้ทลายเล็ก นะเพราะว่าไม่เต็มรถครับเอาไปมันก็จะ มันไม่มันพอกระเทินเนาะ นะครับอันนี้
ดาบเดียว
เอาเลยครับหนึ่งสองจุดนั่นลงแล้วครับ <laughs> มันเล็กครับตรงนี้ <laughs> ช่วยกันช่วยกันครับทำมาหากินครับช่วยกันทำมาหากินตามภาษา นะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวผู้เยอะเลยครับ ปาล์มต้นนี้เนี่ยเนี่ยก็เรียกว่า มันปาล์มตัวผู้ นะมันจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ในต้นเดียวกัน นะต้นปาล์มนี่เป็นพืชที่ นะมีเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องผสมนะครับ ไม่เหมือนกับพวก อินทผลัมนะครับ หรือว่า พวกสละอินโดพวกนี้นะครับ มันต้องผสมนะ ถ้าไม่ผสมไม่ได้กินมันหรอกครับ นะเนี่ยครับ ดูดิครับ ต้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับ น่าจะสามเมตรขึ้นนะครับเนี่ยสี่เมตรสามสี่เมตรแล้วครับเนี่ย อายุก็ อ่านั่นนะครับ ก็สิบกว่าปีนะครับสิบกว่าปีนะผมจะพาดูสวนไปนะครับ อืมนี่ครับ รู้สึกว่าแถวนี้เขาจะมีกลิ่น ขี้วัวนะนะคงไม่เข้าคลิปนะกลิ่นขี้วัว <laughs> นะคนเวลาคนมาอยู่นะครับ สวนก็โล่งครับนี่ดูครับ บรรยากาศน่าอยู่ไหมครับนี่นี่กลางชุมชนนะครับเนี่ย นะกลางชุมชนนะครับเนี่ย ดูสิครับเนี่ย นะถ้ามีเงินลงทุนนะ นะผมจะอยากจะให้ดูพาไปดูจริงเดี๋ยวเนี่ยสระน้ำนะครับ มันเขาทำบ่อน้ำไว้เนี่ยครับ แต่ละบ่อเนี่ย บ่อละสี่ไร่ ห้าไร่นะครับ เป็นสระใหญ่มาก นะอาหารการกินเยอะครับแถวนี้นะครับ เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เป็นที่สวยงามมาก เดี๋ยวนี้พอดี นี่แหละนะครับ คนไม่มีเวลาดูแลนะกำลังไม่พอครับ เวลาเราแก่มานี่อย่างนี้แหละครับ เรียกว่าเกินกำลัง นะฉะนั้นนะครับ อะไรก็ตามนะครับ อย่าอย่าได้อยากได้อะไรมากมายนักนะครับ ชีวิตคนเรานะครับ ต้องรู้จักประมาณ นะต้องรู้จักประมาณนะครับ รู้จักว่าตัวเองทำได้ขนาดไหนแล้วมันจะไม่เป็นทุกข์ครับ ถ้ามันมากไปมันก็มันเขาเรียกว่าเกินกำลังมันก็ นะทำไม่เสร็จมันก็เสียเปล่าครับ ถ้าหากว่าเราทำมันมีน้อยแต่ว่าเราทำ ดูแลอย่างทั่วถึงเนี่ยอย่างต้นนี้ครับเนี่ยเป็นตัวผู้หมดเลยครับเห็นไหม ไม่ใช่ว่าปลูกต้นไหนจะได้ผลผลิตนะทั้งหมดนะไม่ใช่ นะบางต้นมันก็เป็นตัวผู้นะไม่ติดผลมันก็ไม่มีราคา นะต้นไหนที่มีผลก็มีราคาเนี่ยครับ กว้างขวางมากครับ ให้ดูนะครับคลิปนี้ก็ อยากให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ ให้ข้อคิดด้วยนะครับ ฝากเป็นข้อคิดกันแล้วกันนะครับ อย่าหาว่าอย่างนั้นนี้เลยนะครับ ฝากเป็นข้อคิดเนี่ย ถ้าเรารู้จักพอประมาณนะครับ รู้จักประมาณตน เราทำใจให้เป็นสุขนะครับ ยังไงมันก็สุขครับ เราดูอย่างพอเพียง เรารู้จักประมาณตนนะครับ เห็นคนอื่นเขาได้ เราก็จงดีใจกับเขานะ คนอื่นเขาสำเร็จแล้วก็ ดีใจกับเขานะครับ ดีกว่า ไม่ต้องไปคิดเรื่องมากนะครับ ไม่ต้องอิจฉาริษยานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณได้รับความขอบคุณจากช่องทีไข่ที่มันชาแนลนะครับ พอดีมันก็บ่ายสามแล้ว ก็ขอให้รับความขอบคุณจากทีไข่ที่มันชาแนลครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ